วันนี้ นะครับเพื่อนๆเราจะมาคุยกันที่เรื่อง SCP ใช่ครับเราจะมาคุยกันที่เรื่อง SCP ก่อนที่เราจะคุยเนี่ย เราจะให้ดูก่อนว่าหน้าตาที่วันนี้เราจะเอา SCP แต่ละตัว มาคุยกัน นี่นะครับหน้าตาตัวที่หนึ่ง เห็นยังกัน มันไม่ใช่อีกานะ มันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันคือหมอกระดำ SCP ตัวนี้ นี่ครับ ตรงนั้นที่เพื่อนๆเห็นเป็นวงกลม มันไม่ใช่ลูกขนุนนะครับ มันคือหมอกระดำคนนี้ ถ้าเกิดโดนคนอื่น โดนหมอกระดำบีบคอจะกลายเป็นซอมบี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ รอแป๊บนึง ดูประวัติ Siren Head นะครับอันนี้ก็คือ Siren Head
โอเคเดี๋ยวไปแปรงฟันนะ โอเค
อะไรครับ
ไปแปรงฟัน เดี๋ยวแม่ก็บอกให้ไปแปรงฟัน
โอเค แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับประวัติของหมอกาดำนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับประวัติของหมอกาดำ เห็นยังนะครับ ถ้าเกิดรู้แล้วนะครับ หมอกาดำเนี่ยเป็น SCP เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กับ SCP 6789 นะครับ โอเคไหมโอเคนะโอเคนะโอเคโอเค ได้ครับโอเค เราจะมาเริ่มประวัติ SCP 6789 อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าหมอกาดำเนี่ยเป็น SCP ตัวเลขไหน 6789 ประมาณนี้นะครับ ดู ถ้าเกิดเราเรียนรู้ได้มากพอแล้วเราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ จาก SCP บ๊ายบายค่ะ